ลาด้วยนะครับ
เราจะไปตรงไหนก่อนตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนไหมคะ
นี่นะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะเลี้ยวซ้ายนะคะ
ซ้าย
ตอนนี้นะครับเราจะไป
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
ที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ
นี่นะครับผมเราจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เดินตรงไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน ดูสิคะ
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้บ่อน้ำนี่มาทำอะไรกัน มา อาบน้ำอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่เหรอ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไปดูความลึกนะว่าลึกประมาณไหน
มาดูบ่อน้ำ
ไม่มีน้ำ นี่ไม่มีน้ำครับ
น้ำทำไมไม่มี
หน้า
ท่านวิทย์เคยมาไหม แรกครับ จริงเหรอ
น้ำแดง
ท่านเตอร์ นี่ มาดู
เป็นอะไร
บ่อพญานาค อยู่ตรงกลาง
อันนี้บ่อพญานาคนะครับ
ก็จะ
โอ้นี่เหรอ
เป็นบ่อพญานาค
ใช่
ทะลุไปไหนนะแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
ไม่หมดเพราะมันลึกไม่รู้ว่า
นี่คือ อย่าง
เป็นบ่อพญานาค
เรา ลองเอามือล้วงเข้าไปขุดน่ะ
ขุดสิอ่ะ
ประมาณแค่หนึ่งศอกน้ำก็จะพุ่งออกมาเลย ใช่
เป็นบ่อน้ำ
เป็นน้ำ
อันนี้
นี่ ไม่รู้แต่บ่อนี้มันเป็นมาจาก ลึกไม่มีใครรู้จักว่ามันลึกถึงไหน
แสดงว่าน้ำไม่หมด
ไม่หมด
ไม่แห้ง
ครับ สงสัยจะ
น้ำนี่มันใส ยังไง
คือ ถ้าเขาจะให้เขาจะดูดข้างหน้าออกครับ ให้มันสะอาดแล้วก็ ดูดเข้านี่ เอามา ผ่านเครื่องกรองให้มันสะอาดก่อน
เบอร์คนขับรถเหรอ
แค่รถอะไรก็ได้
อันนี้ก็ อยู่ตรงที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ